นี่ใบบก เธอไม่สบายเหรอ
ใช่ ใบบุญ เมื่อวานฉันวิ่งตากฝนกลับบ้านมาน่ะ
โห นี่ใบบก เธอสงสัยไหมว่าทำไมเวลาตากฝนเนี่ยถึงไม่สบาย
นั่นสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน งั้นพวกเราเรียกด็อกเตอร์ทรายกันเถอะ
ด็อกเตอร์ทราย
ด็อกเตอร์ทราย
มาแล้วจ้ามาแล้ว มีอะไรกันหรอจ้าเด็กๆ
พวกเราอยากรู้ครับ ทำไมตากฝนถึงไม่สบายหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงไม่ให้ไม่สบายตอนตากฝนเหรอคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลย ทั้งสองคน งั้นพวกเราลองไปฟังความรู้จากอาจารย์อ้อมจากคณะวิทย์คิดดีกันเถอะ
คณะวิทย์คิดดี้
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Science Kiddy วันนี้เรามีความรู้ดีๆ มาฝากในหัวข้อเรื่องเชื้อไวรัสที่มากับสายฝนค่ะ ใบบกเนี่ยเขาไปตากฝนมา เอ๊ะ แล้วใบบกเขาจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราไปฟังพี่ๆกันเลยค่ะ ในรายการ Science Kiddy
น้องๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วฝนไม่ใช่เป็นตัวนำพาเชื้อโรคโดยตรง แต่ว่าฝนนั้นทำให้เชื้อโรคต่างๆเติบโตได้ดีขึ้น และเราก็มีโอกาสสัมผัสกับเชื้อโรคเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นจากหลายๆทางเช่นละอองน้ำฝน น้ำขัง รวมไปถึงอาหารและน้ำดื่มอาจปนเปื้อนเชื้อโรคได้ง่ายขึ้นหากเราไม่ได้ดูแลความสะอาด และเราจะดูแลตัวเองยังไงดีหลังจากเปียกฝน 1. เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แห้ง 2. อาบน้ำความสะอาดร่างกาย 3. ทานอาหารร้อนๆจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น เท่านี้เราก็สามารถป้องกันตัวเองจากโรคต่างๆได้แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ความรู้ดีๆในรายการ Science Kiddy น้องๆ ก็ต้องระวังสุขภาพในฤดูฝนกันด้วยนะคะ อย่าไปตากฝนเล่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปในรายการ Science Kiddy วันนี้บ๊ายบายค่ะ